ผมขอพาย้อนกลับไปดูดำริของท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นดราม่าก่อนหน้านี้ และเป็นดราม่าที่ใหญ่โตมากคือเรื่องการจ่ายเงินเดือนข้าราชการแบ่งเป็น2งวดอ่ะพี่กรณ์ท่านผู้ชม
ค่ะ แต่เงินเดือนเท่าเดิมนะ
เงินก้อนเดิมแหละแต่ถูกแบ่งครึ่ง
ค่ะ
จ่ายสิ้นเดือนรอบนึงกลางเดือนอีกรอบนึงก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า ของเก่าก็อยู่แล้วมาแบ่งครึ่งแบบนี้การบริหารจัดการก็ยากลำบาก
ค่ะ
นะครับล่าสุดก็มีทางด้านของประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยหรือว่าท่านมีฉายาว่าปลัดจอมแฉท่านบอกว่าจริงๆการแบ่งจ่ายเงินเดือนเป็น2รอบแบบนี้มันก็ดีนะ
อ๋อ
มันช่วยเป็นการเพิ่มกระแสเงินสดในการใช้จ่ายระหว่างเดือนแต่ท่านก็ยอมรับว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ยังมีความกังวลในเรื่องของปัญหาหนี้สินเนี่ยนะครับเรื่องนี้คุณบุญยฤทธิ์นิปปวนิชนะครับหัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 5 สาขาจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะที่ท่านเป็นประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยฉายาท่านคือปลัดจอมแฉนะครับท่านออกมาแสดงความเห็นกรณีรัฐบาลเตรียมปรับวิธีจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นเดือนละ2รอบท่านบอกว่าโดยส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่ดีในแง่ของการเพิ่มกระแสเงินสดให้นำไปใช้จ่ายได้แทนที่จะมีเงินเข้ามารอบเดียวเหมือนที่ผ่านมาแต่ก็ต้องยอมรับว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยและระดับปฏิบัติการส่วนใหญ่ก็มีหนี้มีสินกันมีเงินกู้กันนะครับและปกติจะถูกหักจากเงินเดือน ต่างก็กังวลว่าจะเกิดปัญหาใดๆขึ้นบ้างอย่างเช่นสถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้จะยอมให้แบ่งชำระเป็น2รอบด้วยหรือไม่ ลองฟังท่านดูนะครับ
พอเข้ามาปุ๊บก็เริ่มมีการหนี้สิน มีการกู้เงิน กู้สหกรณ์กู้ออมสิน กู้ธกสกู้บัตรเครดิต กู้ธนวัฒน์กู้สารพัดมา แล้วมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องหักเงิน เพราะว่าทุกอันตอนนี้เราทำสัญญาว่าเราก็จะหักเงินให้หน่วยราชการหัก อย่างของผมเนี่ยก็เหลือพันกว่าบาทนิดๆพันต้นๆเนี่ยก็หักเขาก็หัก ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีการหักพอมีสิทธิ์กู้ก็จะหัก ถ้ารัฐบาลสามารถบริหารเรื่องหนี้สินข้าราชการได้ ให้สามารถที่จะหักได้ทั้งกลางเดือนต้นเดือนได้ ผมว่าทุกคนเขาก็คงไม่มีผลอะไร
ขณะที่ข้าราชการอีกรายหนึ่งแสดงความเห็นแบบนี้ครับว่าการปรับวิธีจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นเดือนละ2รอบเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเพราะบริบทของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะครับโดยส่วนตัวที่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยระดับปฏิบัติการแล้วก็มีหนี้สินต้องถูกหักจากเงินเดือนเป็นประจำทุกเดือน
ค่ะ
มองว่าการจ่ายเงินเดือน2รอบเป็นการทำให้เกิดความยุ่งยากเพราะทุกวันนี้ระบบการหักหนี้สินผูกเข้ากับการจ่ายเงินเดือนอยู่แล้วก็เลยกลัวว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะทำให้เกิดปัญหานะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าหากปรับวิธีจ่ายเงินเดือนเป็นเดือนละ2รอบแล้วก็คงจำเป็นต้องปรับตัวและปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการใช้จ่ายเงินตามไปด้วยนี่ก็อาจจะเป็นข้อกังวลของข้าราชการหลายๆท่านที่ทราบนโยบายเรื่องนี้แต่เห็นล่าสุดท่านนายกก็ออกมาบอกแล้วถูกไหมครับพี่กรณ์บอกว่าก็อยู่ที่ความสมัครใจ
คืออย่างนี้ค่ะท่านนายกท่านไปคุยกับกรมบัญชีกลางที่จะเป็นคนจัดทำเงินเดือนให้กับข้าราชการทั่วประเทศนะคะกรมบัญชีกลางบอกว่าทำได้ใครอยากจะเลือกเป็นแบบจ่ายทีเดียวเหมือนเดิมได้หรือจะเป็นจ่าย2งวดแบบใหม่กรมบัญชีกลางเขาทำได้ทั้ง2แบบแล้วแต่ความสมัครใจดังนั้น
อืม อ๋อครับ อื มครับ อืม
ท่านนายกก็เลยบอกว่าไปคุยมาแล้ว
ครับ
แล้วแต่สมัครใจแต่อีกอย่างหนึ่งที่ท่านนายกต้องไปคุยเพิ่มให้กับข้าราชการคือการจ่ายหนี้
อา
ไม่ว่าจะเป็นหนี้สหกรณ์หรือว่าหนี้ให้กับธนาคารต่างๆอะค่ะที่เขาเก็บงวดเดียวต้นเดือนเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
จะทำยังไงดีถ้าเขาสมัครใจจะให้จ่าย2งวดจะต้องแบ่งผ่อนหนี้ให้เขาหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่เราฟังจากข้าราชการทั้งคนที่บอกว่าทั้งดีและไม่ดีในการจ่าย2งวดนะคะแต่ทุกคนก็จะมาติดตรงหนี้นี่แหละ
อืม เออต้องแบ่งยังไงอืม ตรงนี้ใช่อืม
ที่ว่า จะจ่ายอย่างไร
ครับอืม
นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าหลายคนมองว่า นโยบายแบบนี้ตกลงมันออกมาแล้วดีหรือไม่ดี
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย